การแก้ปัญหาดินโทรมดินเสื่อมสภาพปลูกต้นพืชผักไปแล้วไม่งามเกิดเชื้อราในดินในวันนี้ทางช่องวิถีไทย p.channel มีวิธีการแก้ปัญหาได้และทำได้แบบง่ายๆแก้ปัญหาได้ด้วยตัวเองเลยครับสวัสดีครับทุกท่านและ เอฟ ซี ช่องวิถีไทย p.channel นะครับในวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาแก้ปัญหาดินเสื่อมสภาพปลูกต้นไม้ไปแล้วหรือปลูกพืชผักไปแล้วนะครับไม่งามไม่ติดดอกออกผลเลยเห็นไหมครับโตอย่างเดียวแบบนี้นะครับและทรุดโทรมลงเรื่อยๆไม่ติดดอกออกผลให้เราเก็บไปได้รับประทานนะครับเดี๋ยวตามมาดูวิธีการแก้ปัญหาได้แบบง่ายๆดินเมื่อเสื่อมสภาพแบบนี้ ดินแห้งแข็งเสื่อมสภาพแบบนี้นะครับปลูกพืชผักอะไรก็ไม่งามโตอย่างเดียวเห็นไหมครับ ไม่ติดดอกและออกผลเลยดินแบบนี้นะครับด้านล่างอาจจะเกิดเชื้อราใต้ดินได้และอาจทำให้ต้นพืชของเราเสียหายถึงตายได้นะครับและเมื่อเราปลูกต้นพืชไปนานๆต้นพืชจะโตอย่างเดียวและต่อไปจะทรุดโทรมลงเรื่อยๆและเหี่ยวเฉาแล้วก็ตายในที่สุดนั่นเองครับดูต้นมะนาวต้นนี้เห็นไหมครับออกผลเพียงผลเดียวเห็นไหมครับ ใบก็ไม่งามใบไม่เขียวเห็นไหมครับแบบนี้ไม่ได้ผลแน่นอนครับเดี๋ยวมาดูวิธีการแก้ไขดินที่เป็นแบบนี้เห็นไหมครับ แข็งเดี๋ยวดูนะครับ เห็นไหมครับดินแข็งมากเลยเห็นไหมครับ ปลูกต้นพืชผักอะไรไม่งามแน่นอนครับในการแก้ไขได้แบบง่ายๆนะครับเราจะพรวนดินแบบนี้ใต้ต้นพืชเลยครับ เมื่อเราทำการพรวนดินใต้ต้นพืชหมดแล้วนะครับวันนี้นะครับผมมาแนะนำสูตรนี้โดยการแก้ไขต้นมะนาวที่ไม่ติดดอกและออกผลเลยนะครับผมพรวนดินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากการพรวนดินเสร็จเรียบร้อยแล้วและเราจะมาแก้ไขแบบตรงจุดกันเลยนะครับในการกำจัดเชื้อราใต้ดินและกำจัดเชื้อราบนต้นพืชนะครับช่วยในการบำรุงดินแก้ไขดินเสื่อมสภาพดินไม่อุ้มน้ำดินขาดต้านอาหารนะครับและ ดินของเราเสียนะครับเราจะมาใช้ตัวนี้เลยครับกาแฟดำกาแฟดำเพียงหนึ่งช้อนเท่านั้นนะครับต่อน้ำห้าลิตรใส่ลงไปเลยครับ ในการใช้กาแฟดำนะครับกาแฟดำนอกจากจะบำรุงต้นพืชบำรุงดินได้แล้วนะครับยังทำให้ต้นพืชของเราปราศจากแมลงศัตรูพืชได้นะครับ เราทำการคนแบบนี้เลยครับ การใช้กาแฟดำผสมน้ำนะครับลดราดไปที่ต้นพืชแบบนี้นะครับป้องกันเชื้อราที่อยู่บนต้นพืชป้องกันมดแมลงศัตรูพืชแบบได้ผลดีเลยนะครับ แต่ถ้าใครจะใช้วิธีการฉีดพ่นก็ได้นะครับแต่เราจะไม่ได้ประโยชน์ทางพื้นดินนะครับดูพื้นดินครับ พื้นดินก็จะได้รับน้ำกาแฟที่เราลดราดไปบนต้นแล้วนะครับ เห็นไหมครับ น้ำกาแฟที่เราผสมแบบนี้นะครับจะทำให้ดินของเราร่วนซุยและต้นพืชของเราจะได้รับธาตุอาหารเต็มที่เพราะว่ากาแฟช่วยบำรุงดินแก้ดินเสื่อมสภาพดินแข็งและปราบเชื้อราใต้ดินได้ดีเลยครับและคลิปนี้นะครับถ้าท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้นะครับและคลิปนี้นะครับผมว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์จากการแก้ปัญหาดินที่เสื่อมสภาพดินไม่ร่วนซุยและดินที่ขาดธาตุอาหารนะครับโดยการใช้กาแฟเลยครับและคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องวิถีไทย p.channel ด้วยนะครับขอบคุณมากครับจากวิถีไทย p.channel ครับผมการใช้กาแฟผสมน้ำนำมาลดราดที่ต้นพืชนะครับเราจะใช้ทุกๆเจ็ดวันและในการใช้นะครับเราจะใช้ตอนช่วงเช้าดีเลยครับเพราะว่าต้นพืชของเราจะได้รับน้ำเต็มที่ได้รับธาตุอาหารเต็มที่และทำให้ดินร่วนซุยดินที่เสื่อมสภาพนะครับจะกลับมาอุ้มน้ำแบบนี้เลยครับ